โอ้มื้อนี้ดีใจคักเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าแดดออก หน้าหนาวเนี่ย แทบจะหาแดดบ่มีเลยพี่น้องให้หาก็บ่มี หืม สวัสดีจ้าทุกคน ดีใจอีหลามาหวัดดีจ้าพี่แม่ลูก มาเร็วๆ เจอกันอีกแล้วจ้าพี่น้องกับสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมื้อนี้นะจ้าพี่น้องวันนี้ดีใจมากเลยเพราะว่าแดดออกเนาะแล้วก็อุณหภูมิแปดองศาบ่ติดลบนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่า คันช่วงหน้าหนาวนี่เฮาสิหาแดดยากนะจ๊ะพี่น้องแล้ววันนี้เนาะสาวแหล่จะมาเล่าให้พี่น้องฟัง ว่าสรุปแล้วสาวแหล่จะได้กลับไทยบ่เนาะพี่น้อง แล้วก็พอคุยเรื่องกลับไทยสาเหตุทำไมถึงรีบกลับไทยเนาะแล้วก็สิได้กลับบ่คันคุยเรื่องนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวสาวแหล่สิพาพี่น้องไปกินยำเนาะพี่น้อง ยำเดี๋ยวสาวแหล่บ่ได้เอ่อยำเผ็ดดอกจ้ะใส่บักพริกสองหน่วยแล้วก็บ่ได้เฮ็ดรสจัดเนาะเพราะว่าเรายังให้นมลูกอยู่เนาะเฮาเฮามาเข้าเรื่องกันเลยจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นสาวแหล่ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เป็นห่วงน้องอันเนสเนาะพี่น้องว่าเอ่อสาวแหล่เป็นหยังคือฟ้าวกลับแท้เพราะว่าลูกก็ยังน้อยอยู่เป็นหยังคือจังบ่ถ่าก่อนคือว่าเอ่อ สาวแหล่สิถ่าให้ลูกสามเดือนหรือว่ารอจนกว่าหมอจะ อ่าบอกเนาะจ้ะพี่น้องว่าช่วงไหนสามารถกลับได้เนาะ สาวแหล่หัวแต่อาบน้ำให้เด่น กูเบ้าหน่อยแล้วเมื่อกี้นี่จ้ะพี่น้อง ผมยังสั้นจังหลางอยู่ สาวแหล่จะรอให้ลูกเอ่อ สามเดือนก่อนนะคะหรือว่ารอให้ ฉีดวัคซีนครบก่อนหรือ รอเอ่อคำแนะนำจากหมอเนาะพี่น้องจะฟังหมอว่าช่วงใดสาวแหล่ก็สิสามารถกลับได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สาวแหล่ เอ่ออยากจะกลับไทยนั่นก็คือถ้าใครติดตามสาวแหล่มาแต่เริ่มแรกจะรู้เนาะว่าสาวแหล่มีลูกชายอยู่ที่ไทยสามคนแล้วก็เอ่อคน น้องโตโน่นั้นสาวแหล่จากแกมาตั้งแต่แกอายุสามขวบเนาะพี่น้อง ตั้งแต่แกสามขวบและตอนนี้วันที่ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาแกก็จะแปดขวบแล้วนั่นก็คือว่าเอ่อห้าปีจ้ะพี่น้องห้าปีซึ่งห่างจากลูกมาเนาะแล้วก็คนเป็นแม่มันก็คิดฮอดนะพี่น้อง อ้าว คิดฮอดลูกคิดฮอดซุมื้อตั้งแต่มื้อจากมามันก็เลยทำให้สาวแหล่อยากจะกลับไปหาลูกชายแล้วพี่น้องเฮาบ่ได้กลับไปโดนแล้วก่อนผู้ใดเป็นแม่แล้วเคยจากลูกนะก็จะรู้ความรู้สึกหัวอกคนเป็นแม่เนาะพี่น้องบ่แม่นว่าสาวแหล่บ่ห่วงน้องอันนัสสาวแหล่ก็ห่วงคือกัน สาวแหล่ถึงได้รอให้หมอ เอ่อ แนะนำก่อนรอให้หมอแจ้งก่อนสาวแหล่ถึงจะ เอ่อกลับเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่า เอ่อต้องเข้าใจสาวแหล่นะบ่แม่นว่าสาวแหล่ เอ่อบ่เหลียตนน้องแอนเนสแต่ว่าต้องเหลียตนความรู้สึกสาวแหล่นำเพราะว่า เฮาห่างลูกมาห้าปี และตอนนี้ถึงจะมีโซเชียลถึงจะมีอินเทอร์เน็ตถึงจะโทรศัพท์โทรหากันเห็นหน้ากันได้แต่มันก็บ่คือว่า เอ่อความรู้สึกที่เฮาไปเจอหน้ากันแท้ๆแล้วก็ไปกอดไปหอมลูก ถึงสาวแหล่จะโทรหาลูกซุมื้อแต่เฮาบ่เคยไปหาเขาสิเขาก็ถามเฮาก็มีแค่ว่าถ่ายแม่เก็บเงินได้ก่อนได้ก่อนสิ โอ้ ล้างง่วงบ่ลูก อืม ความรู้สึกถึงเฮาจะโทรหาเขาซุมื้อเขาก็จะเริ่มเอ่อ บ่อยากคุยกับแม่เริ่มห่างแม่เพราะว่าสาวแหล่ได้โทรคุยหาลูกหมู่บ้านนี่ แกก็บ่ค่อยอยากคุยนำเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวแหล่บอกว่าเอ่อ สงกรานต์ช่วงประมาณสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์สาวแหล่จะไปหาและสาวแหล่ก็เลยแจ้งแกไปอีกว่า ต้องทาให้หมอมาตรวจน้องแล้วก็บอกก่อนว่าแม่สิสามารถกลับตอนใดแม่ขอโทษหลายๆสาวแหล่ก็บอกกับลุงสิแกก็เลยไม่อยากจะคุยกับแม่อีกเนาะ น้องโตโน่น่ะไปเฮา เดี๋ยวเดี๋ยวสาวแหล่เอา เอาฝรั่งหน่อย หนุ่มน้อยกินนมนอนก่อนพี่น้องแล้วสาวแหล่จะพาไปเฮ็ดยำกินเนาะ อ้าวหิวหิว ยำหนวดปลาหมึกพี่น้อง หืม จิตจัดมากเลย อืม
Mm. Precis nu är den snöstorm.
อืม แซ่บพี่น้อง เป็นแม่ลูก อ่อนต้องเฝ้ากิน
Skal få å. Skal få å.
หืม
Skal få å.
มันเผ็ดลูก เขาจะกรอบนะพี่น้อง รสปลาหมึกกรอบ คลิปอาจจะเบิ่งบ่ชัดเด้อจ้ะเพราะว่าสาวแหล่ ถ่ายไล่ตั้งเนาะจ้ะพี่น้องคลิปก็เลยเห็นเป็นแบบนี้ก็จบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะฟ้าวกินกันจ้ะพี่น้อง